มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมสะพานไม้แกดำกันนะคะ สะพานไม้แกดำนี่ ตั้งอยู่ใน หมู่บ้านแกดำนะคะ ตำบลแกดำ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามนะคะ ที่นี่เป็นก็เป็นหนึ่งในสะพานไม้เก่าแก่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติของท้องนานะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ นี่อันนี้เขาก็จะทำแต่งไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามนะคะ ช่วงนี้เรามาก็เป็นช่วงปีใหม่เนาะ เขาก็เลยแต่งมาให้ดูเหมือนแบบว่ามีเทศกาลปีใหม่สวยๆให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะคะ มีสิ่งของขายให้เล็กน้อยนะคะ มีไม่มากเป็นของฝากนะคะ นี่สวยงามนะคะ นี่เราก็จะมาถึงตรงทางลงของสะพานแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศก็จะฟินสุดๆไปเลยนะคะ ดูดูดูนู้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ป้ายสะพาน อันนี้เราเราเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ที่สะพานแกดำนี่ก็จะยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ มีบึงบัวแล้วก็มีพันไม้ต่างๆล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่อันนี้ป้าย โอ้ย ป้ายเขาก็ทำไว้สวยงามนะคะ ไว้ให้เราสำหรับถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อยากลงไปแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมคะ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น นี่ดูดูค่ะ ดูบรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้แสงก็สวยมากเลยค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านแกดำนะคะ กับ บ้านอะไรนะ เป็นบ้านแกดำกับ เป็น เป็นอะไรนะ เอ๊ นึกไม่ออก อ๋อ โอเค โอเคค่ะ ข้ามระหว่างอ่างเก็บน้ำของแกดำเป็นติดต่อระหว่างบ้าน หัวขั้ว แล้วก็หมู่บ้านแกดำนะคะ เพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านหัวขั้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านแกดำที่เรากำลังยืนอยู่นะคะ นี่ลงไปดูเลย ดูเห็นทุ่งนานะคะ ช่วงนี้แดดกำลังแบบสบายๆ อากาศชิลๆเลยค่ะ เราตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่านะคะ เดี๋ยวเดินไปดูกันเลย บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆดู โอ้ย พระอาทิตย์ส่องสวยงามมากเลยจ้า เป็นไงคะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ ธรรมชาติที่นี่ เป็นธรรมชาติที่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากๆเลยนะคะ สวยงาม อากาศเย็นสบายมากด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ กลับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม